สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาเฮ็ดผัดยากิโซบะเนาะค่ะ ใส่หมูสับเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ หมูสับนี่ก็ 3 ขีดเนาะค่ะ เส้นโยกิโซบะก็ครึ่งโลเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่คือการเตรียมเนาะค่ะ มาลงมือทำเลยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเนาะค่ะ ใส่กระเทียมที่โขลกไว้ลงไปผัดเนาะค่ะ ให้กระเทียมเหลืองเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวก็ทำกินเองเนาะค่ะ ทำอยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะ กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเนาะค่ะ แม่ครัวก็สิมาใส่หมูสับลงไปเนาะค่ะ ค่ะ คนหมูจักหน่อยเนาะค่ะ รวนให้หมูสุกเนาะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ สิมาเติมเครื่องปรุงเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปเนาะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาได้เนาะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสจัก 1 ช้อนค่ะ น้ำปลาช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ น้ำมันหอยเนาะค่ะ ลงไปจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ มาคนหม้อจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครัวจะใส่หัวหอมลงไปเนาะค่ะ กับมะเขือเทศลงไปนิดหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ มาใส่เส้นลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ บางท่านมักผักอื่นก็ใส่ได้เนาะค่ะ เป็นพวกคะน้าหรือแครอทเนาะค่ะ หรือเป็นกะหล่ำก็ได้เนาะค่ะ ข้าวโพดอ่อนแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ นี่แม่ครัวใส่มะเขือเทศเนาะค่ะ กับหอมใหญ่เป็นผักเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่ครัวที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านค่ะ เมื่อใดแม่ครัวว่างก็สิเข้ามาทำคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใส่ต้นหอมมะเขือเทศลงไปเนาะค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟร้อนๆ เลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ